สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงของวันที่สาม
โอ้ไม่ออกมั้ง
ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมใช้ หน้าบ้านหน้าห้องเช่าเนี่ยครับ เอามา เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ก็วันนี้บังเอิญผมมาทำงาน ก็มาเช่า ห้องพัก แล้วก็เอา พอมีเวลาก็เอาหน้าห้องพักเนี่ยนะครับ เอา เอามารีวิวฝากเพื่อนๆ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ ที่ผมใช้เวลาราวๆ สี่นาทีหรือ สามนาทีครึ่งนะครับ อธิบายองค์พระสามองค์พระก็จะมีสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยครับ กับสมเด็จบางขุนพรหม แล้วก็สมเด็จเกศไชโย ขอเริ่มต้นที่สมเด็จวัดระฆังก่อนนะครับ อันนี้ให้ดูผิวพรรณ อันนี้เป็นเนื้อกระยาสารทครับ พิมพ์เป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ดี พิมพ์ที่สี่ อกกระบอกพิมพ์ที่สี่ เกศทะลุซุ้ม พระองค์นี้ถ้า ถ้า ถ้าดู ถ้าดูพระ ผมใช้คำว่าดูเป็นกันแล้วกันนะครับ ถ้าดูเป็นเนี่ย พระ พระเนื้อพิมพ์นี้จะเห็นลำคอนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเขาเรียก เรียกตำหนิพระกันแล้วกัน ถ้าดูเป็นปุ๊บจะเห็นลำคอ ส่วนองค์กลางนี่ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหม อ่า บางสมเด็จบาง บางขุนพรหมก็จะ พิมพ์ก็จะประมาณนี้ อ่า อ่า หน้า หน้าพระหรือเกศพระเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็น เป็นเม็ดพริกไทย ก็คือหน้า น่าจะเล็กหน่อย แล้วก็บางขุนพรหมนี่ถ้า อ่า อ่า ถ้า อ่า ถ้าใช้ความ ความคิดของผมนะครับ ความเห็นผมนะคือเกศนี่จะยาว ยาวมาก เกศที่แทงขึ้นไปเนี่ยครับ จะยาวมาก แล้วก็ เอ่อ ช่วงโค้งของกอไก่เนี่ย หรือว่า อ่า ซุ้มหวายผาซิ่งนะครับ โดยมากแล้วจะขึ้นไปติด ไป ไป ไปติดขอบบน พูดง่ายก็คือช่องแคบของ ของ เอ่อ ระหว่าง ระหว่างหวายผาซีกกับขอบพระเนี่ย จะ จะมีน้อย จะไม่เหมือนสมเด็จวัดระฆัง ก็จะดูว่าเยอะกว่า แล้วก็ความลึกของ เอ่อ หวายผาซีกนี้ก็จะไม่เหมือนสมเด็จวัดระฆัง ส่วน อ่า บางขุนพรหมนี้มีถึง สิบเอ็ด หรือ สิบสาม พิมพ์ หรือ ยี่สิบเอ็ด พิมพ์ อันนี้ผมก็ไม่ชัดเจนเรื่องพิมพ์ เพราะว่าผมก็ศึกษาเฉพาะองค์ที่มีอยู่ในมือก็พอ อ่า องค์ขวามือสุดครับเป็น อ่า สมเด็จเกศชัยโย วัดชัยโยวรมหาวิหาร อันนี้เป็นเกศเจ็ดชั้นพิมพ์นิยม พิมพ์ที่สี่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผม ผมเคยรีวิวเรื่องสมเด็จเกศชัยโยไปแล้ว เขาเรียกพิมพ์ พิมพ์ A มั้งฮะ พิมพ์ A ไม่ใช่พิมพ์ที่สี่ครับ อันนี้เป็น เกศชัยโยพิมพ์ A ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า อ่า ลืม เดี๋ยวผมมาคลิปหลังเดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วกันว่าที่พูดไปเนี่ยถูกไหม อ่า อันนี้เป็นพิมพ์ A เกศเจ็ดชั้นครับ อันนี้ตำหนิพระมีอยู่ เจ็ดแปด ตำหนิ ตรงนี้ก็ผมว่าก็ผมก็ดูว่าเนื้อหาก็ผ่านตาครับ เนื้อหาก็ผ่านตาไล่มาตั้งแต่การแตกรากผักชี เป็นเนื้อขาวมุก วงแขน หูทั้งสองข้าง เศียรพระ ก็มีจุดที่เป็นจุดไข่ปลาอันนี้ก็ก็มีครับ อันนี้ผมผมใช้หน้าบ้านนะเพื่อนๆดูนะครับ ไม่ได้มีออฟฟิศไม่ได้มีอะไร คือทำทำเรื่องยากให้ง่ายครับ เพื่อนๆคนไหนดูอยู่ก็สามารถหยุดภาพไว้แล้วก็ดูได้นะครับดูเอาไปเปรียบเทียบองค์ได้ สามองค์นี้ก็ เกินพอแล้วครับสำสำหรับคนคนหนึ่งที่จะมีพระเนื้อหานี้แบบนี้ได้ถึงสามองค์ปลายคลิปแล้วสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ